กับสวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อ FC ทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้ล่าสุดพี่น้อง ทางพ่อพระเอกซันเดือดฟาดเดือดถึงเรื่องนี้พี่น้อง หลังจากที่ทางพระเอกซันเจอดราม่าเนาะพี่น้องเนาะ ในส่วนของเรื่องที่ว่าเต้นบ่เหมาะสมนั่นล่ะพี่น้อง จากโพสต์ดังกล่าวพี่น้อง ที่เพิ่นได้โพสต์ไว้ เพิ่นกะบอกว่ารู้สึกรำคาญ ว่าซั่นว่าเป็นความรู้สึก แล้วกะโพสต์บอกว่า นิ่งไม่ได้แปลว่ากลัว แต่เพราะยังมีสติ แต่ถ้าขาดสติจะรับไม่ไหว นั่นพี่น้อง หลังจากที่เพิ่นได้โพสต์แบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ ทาง FC เพิ่นกะเข้ามาบอกว่า ขาดสักทีเถอะพ่อ นิ่งเกิน บัดทีนี้ทางคุณพ่อก็เลยเข้ามาตอบเม้นต์ดังกล่าวเนาะ บอกว่า อุ๊ย ใจเย็นไว้ก่อน ยังอยากนอนอยู่บ้านอยู่ ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่า ใจเย็นๆค่ะ เป็นกำลังใจให้ ทางคอมเมนต์บางคอมเมนต์ก็บอกว่ากำลังใจให้ทุกคน อิหยังที่มันดราม่ามาเฮาก็ปล่อยผ่านไปซะ เราเป็นคนสาธารณะ บางคอมเมนต์ก็บอกว่า ตั้งมั่นอยู่ในสติ อย่าไปพลาดกับคนพวกนี้ มันพาล ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็บอกว่า นิ่งไว้ดีที่สุดค่ะพ่อ เพราะเขาจงใจหาเรื่องอยู่ แล้วคนพาลยังไงก็พาล ไม่มีเรื่องหนึ่งก็หาเรื่องหนึ่งจนได้ ว่าซั่นว่าพี่น้อง ไม่เพียงแค่นั้นพี่น้อง ในส่วนของทางโพสต์ ทางพ่อของทางพระเอกเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นกะได้แท็กถึงทางพระเอก แล้วก็พูดถึงเรื่องดังกล่าวแบบนี้ แล้วก็มีในส่วนของภาพของทางพระเอกซันเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบอกว่า พูดให้ตัวเองดูดี ใครๆก็ทำได้ พูดให้คนอื่นดูร้าย คนดีๆเขาไม่ทำกัน แหม บาดนี้ แล้วก็บอกอีกว่า การที่เราจะสูงขึ้น คือการที่เรายืนขึ้น ไม่ใช่กดคนอื่นให้ต่ำลง การที่เราจะดูดีได้ มันคือการสร้างคุณค่า ว่าซั่นว่าพี่น้อง ไม่ใช่การไปพูดถึงคนอื่นให้มันย่ำแย่ หรือรู้สึกไม่ดี เพราะมันไม่ใช่การสร้างคุณค่าอย่างแท้จริง ว่าซั่นว่า 100 คนรักไม่เท่ากับหนึ่งภักดี 100 คำหวานที่มีไม่เท่ากับหนึ่งที่จริงใจ ว่าซั่นว่าพี่น้อง โพสต์ดังกล่าวก็เป็นในส่วนของโพสต์จากทางพ่อพระเอกซันเนาะพี่น้องเนาะ ที่เพิ่นได้โพสต์ไว้ล่าสุดเนาะพี่น้อง แต่ไม่เพียงแค่นั้นพี่น้อง ในส่วนของทางเพจข่าวอื่นๆ ก็พูดถึงเรื่องนี้ รวมถึงคอมเมนต์ชาวเน็ตเนาะพี่น้องเนาะ ในส่วนของแต่ละเพจที่เพิ่นได้เว้าถึง แล้วก็มีทางชาวเน็ตเพิ่นกะเข้ามาคอมเมนต์เว้าเรื่องดังกล่าวนะ บอกว่าทางพ่อนี่บ่ต้องหัวร้อนดอก ก็คือแบบว่าลูกชายเจ้าของเฮ็ดผิด ทำไมไม่ออกมาขอโทษ ถ้าลูกไม่ยอมขอโทษ คนเป็นพ่อก็ต้องขอโทษแทนลูกก็ได้ ดีกว่าจะมาใช้อารมณ์ ดีกว่าจะมาแถแบบนี้ ถ้าขอโทษทุกอย่างก็จบแล้ว แค่ออกมาไลฟ์สดก็ได้ หรือโพสต์ขอโทษคนมันยากอะไรขนาดนั้น ว่าซั่นว่า นั่นล่ะพี่น้อง เกิดเป็นประเด็นขึ้นมาจนได้เนาะพี่น้องเนาะ จากที่ทางชาวเน็ตเพิ่นได้เว้าถึงเรื่องนี้บอกว่า อิหยังอีก คุณพ่อจะขาดสติกับโซเชียลเหรอ ว่าซั่นว่า อย่ามาล้อเล่นกับระบบโซเชียลนะ ใหญ่แค่ไหนก็จอดนะคะ เจอพลังโซเชียลเข้าไป ว่าซั่นว่า บางท่านก็บอกว่า แทนที่จะแนะนำให้ลูกออกมาขอโทษ เป็นพ่อได้ไง คอมเมนต์ท่านนี้ก็ว่า แทนที่จะให้ลูกขอโทษ ไม่ใช่พ่อลูก สันจุดจุดจุดเหมือนกันหรอ ถึงออกมาเป็นแบบนี้ แหม บาดนี้พี่น้อง บางท่านก็บอกว่า วุฒิภาวะต้องแยกให้ออกนะ ความเหมาะสมกับความถูกต้อง ผิดก็ต้องรู้จักขอโทษ ไม่ใช่แถ แทนที่จะตักเตือนกับส่งเสริม ลูกคุณไม่ได้น่ารักกับทุกคนเสมอไป อย่ามาล้อเล่นกับโซเชียลเด้อ บ่คุ้มกันเด้อ ว่าซั่นว่า บางคอมเมนต์ก็บอกว่าก็ธรรมดาละ มันก็เป็นธุรกิจของครอบครัวเพิ่น ก็เลยต้องขึ้นต้องสูนเป็นธรรมดาละ ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็บอกว่า ทำผิดแล้วขอโทษมันยากตรงไหน ออกมาขอโทษทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นเอง บ่แม่นว่าเฮ็ดผิดแล้วมีตั้งแต่ใส่อารมณ์ ถ้ามีเงินมีอำนาจอยู่ในมือ คงทำอะไรหนักกว่านี้แน่นอน นี่ขนาดนี้ ขนาดไม่มียังขู่เก่งมาก ถ้าเกิดมีอำนาจมีเงินล้นฟ้า จะหนักขนาดไหนแม่ บาดนี้พี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง หลายคนหลายท่านเนาะพี่น้องเนาะ ที่เขามาเว้าถึงดราม่าเรื่องนี้ บอกว่าทางคุณพ่อไม่สมควรออกมาโพสต์แบบนี้ สมควรที่จะบอกให้ลูกออกมาขอโทษ หลายคอมเมนต์เลยทีเดียวพี่น้องที่เพิ่นได้เว้าถึงแล้วก็ได้พูดถึงบอกว่าสมควรออกมาขอโทษ ไม่ใช่ออกมาโพสต์เพื่อข่มขู่แบบนี้ ว่าซั่นว่า นั่นล่ะพี่น้อง พี่น้องคิดเห็นกันยังไงในเรื่องนี้นะพี่น้องกะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อ เดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตเพิ่มเติมใหม่เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้แน่เด้อ สวัสดีจ้า